รักภูหลวงวันนี้เจอกับโอ้โหน้ำพุเลย ไม่เคยเจอกันแน่นอน เป็นไงเคยเห็นในคลิปไหมน้ำพุประเภทยังไงสไตล์ยังไง
มวยเดินนะ
มวยเดินนะของเรานี่ประเภท
เตะซ้าย
เราซ้อมอยู่ที่
ช.5 พยัคฆ์
กี่วันอะรอบนี้
ประมาณ2-3 อาทิตย์
สามไฟต์หลังนี่เรา แพ้กี่ไฟต์แล้ว
แค่สอง
แพ้สองชนะหนึ่งล่าสุดชกไว้ร้อยเท่าไหร่ วันนี้ร้อย
105
ผ่านเรียบร้อย ซ้อมอยู่โจห้าพยัคฆ์กันนะเราสูงความสูงเราเท่าไหร่
163
น้ำหนักเราปล่อยๆเราเป็นคนจากจังหวัด
51 52 จังหวัดเลย
อ่ะบอกทางบ้านเชียร์กันหน่อยวันนี้
ฝากพี่น้องจังหวัดเลยด้วยนะครับเป็นกำลังใจด้วยนะครับเต็มที่แน่นอน
ขอโชคดีครับ วันนี้เราเจอกับใคร
รักภูหลวงครับ
ไม่เคยเจอนะต่างศึกต่างสาย
ครับ ครับผม
วันนี้ เคยมาที่นี่มั้ย
นี่ยังไม่เคยมาครับครั้งแรกครับ
ครั้งแรกนะ ได้มันแน่นอน วันนี้พิกัดเท่าไหร่
105ครับ
เมื่อเช้าเกินไม่เท่าไหร่
เกิน1 ปอนด์ครับ
ผ่านฉลุย
ผ่านครับ
รอบนี้ไปซ้อมกับพี่สามารถเหรอตรงสายไหมนี่นะ
ใช่ครับ ครับผม
ซ้อมมากี่วันเอา
เกือบเดือนครับ
ตอนนี้เราชกมวยสักเท่าไหร่ได้
100 ไฟต์ครับ
100 ไฟต์นะสามไฟต์หลังนี่เราชนะกี่ไฟต์
ชนะหมดครับ
ชนะหมดนะล่าสุดชกไปร้อยเท่าไหร่
105ครับ
วันนี้ก็
ครับผม
105คุมกิโล105นี่เอา
3-4 โลได้ครับ
น้ำหนักปล่อยๆ
51ครับผม
เราฝีมือหรือเปิดเกม
ได้หมดครับ
รักภูหลวงเราเห็นในคลิปไหม
เห็นครับผม
หลักๆอาวุธเด่นๆของเราคืออะไร
ของเขาหรือของเราครับ
ของสายน้ำพุ
ของเราก็ได้หมดนะครับ
ได้หมดแต่ที่ชอบที่สุดคือหมัดหรือเข่าหรือว่ายังไง
ครับผม ก็คือเข่าครับ
เข่านะเอาละคนจากจังหวัด
คนอยู่ศรีสะเกษครับผม
ฝากแฟนคลับเชียร์ในวันนี้
ช่วยฝากเชียร์ด้วยนะครับผม
โอเค
ครับ